ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยแปด ปี ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ นอกจากครูธีจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รอบรู้และเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกไผ่แบบหาตัวจับยากแล้ว เขายังเป็นชาวนาที่รักในอาชีพ และรู้จักเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างลึกซึ้งอีกด้วย ครูธีรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเกษตรกรรุ่นใหม่อีกสิบกว่าคน ที่มีหัวใจเดียวกันทำเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวพื้นถิ่นในชื่อ กลุ่มชาวนาไทยอีสาน เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ข้าวโบราณให้คงอยู่ พัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆ สร้างความหลากหลายทางด้านอาหารให้กับโลกของชาวนาไทย
คือ ถ้าเกิดว่าเราทำนาเนี่ยมัน ถ้ามีความหลากหลายของสายพันธุ์มันจะเกิดความความมั่นคงมากกว่า เวลามี เกิดความสูญเสียมีน้ำท่วม อะไรพวกนี้ ความหลากหลายเนี่ยเราจะได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าเราทำทำข้าวพันธุ์เดียว ถ้าเกิดว่ามันมีความสูญเสียมาเนี่ยเราจะจะเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้ ก็จะมี ที่เราอนุรักษ์ไว้อยู่สองร้อยกว่าสายพันธุ์สองร้อยยี่สิบสายพันธุ์ ตามรายชื่อที่เรามีอยู่ ส่วนในเรื่องของพัฒนาสายพันธุ์ใหม่มันก็เป็นหมื่นๆสปีชีส์อยู่นะที่ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ที่ยังไม่ได้เอามา ลงแปลงใหญ่ นะครับอย่างข้าวพันธุ์นี้บางทีเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักเลย นะครับ อันนี้เป็นข้าวลูกเขือ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นนะ แต่มันเป็นข้าวที่สายพันธุ์ที่ที่อยู่ทางภาคใต้แต่เรามาปลูกทางภาคอีสานนะมันก็จะได้ผลดี มันเป็นข้าวที่เมล็ดเล็กๆเนี่ยซึ่งเราไม่เคยรู้จักเลย หลายๆคนก็ไม่รู้จักหรอกว่าข้าวมันมีกี่ชนิด นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเราศึกษาอย่างลึกๆลงไปเนี่ยก็จะเห็นความอัศจรรย์ของข้าวอันนี้เป็นข้าว เล้าแตกปีก ซึ่งมันจะเป็นข้าวที่ที่มันมีปีก ก็จะมอง เอ่อไม่ออกเหมือนกันว่าข้าวมันก็คงเหมือนเหมือนกันทั่วๆไปนะครับแต่ว่า ข้าวแต่ละชนิดเนี่ย เวลาปลูกทุกๆปีมันจะมีการกลายพันธุ์มันจะมีการเหวี่ยงของของพันธุกรรม ตามตามกฎของธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการคัดพันธุ์ข้าวถึงจะต้องเกิดขึ้นทุกๆปีของชาวนา ถ้าชาวนาไม่ไม่มีองค์ความรู้เรื่องของการคัดพันธุ์ข้าว มันก็จะต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวทุกๆปี ตัวเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะเก็บพันธุ์ข้าวได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการคัดพันธุ์ข้าวจึงเป็นองค์องค์ความรู้สำคัญ ในการการทำนาของชาวนานะครับ ก็อย่างตัวเนี้ย เป็นข้าวของของกลุ่มชาวนาไทยอีสานของเราเหมือนกัน นะครับ สอง สองชนิดเนี้ยสองสองอย่างเนี้ย เป็นข้าวพันธุ์เดียวกัน แต่ทำไมมันมันต่างกัน อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำอาซิตะนะครับ อ่า โดยปกติแล้วชาวนาไทยอีสานจะคัดพันธุ์ข้าวโดยที่มีคอรวงสั้น คอรวงสั้นหมายถึงว่า เนี่ยครับอันนี้จะเรียกว่าใบใบวีหรือใบธง ที่มันติดกับกับรวง นะครับที่เราคัด คอรวงสั้น เนื่องจากว่าป้องกันโรคคอรวงไหมหรือคอรวงหักนะครับ อันนี้คือลักษณะที่เราต้องการนะครับ แต่ลักษณะที่มันแปลกมันเหวี่ยงออกมาก็คือเป็นข้าวเหนียวดำอาซิตาที่คอรวงยาว คอรวงยาวใบจะอยู่ที่นี่อันนี้จะเป็นรวงยาว แต่ด้วยความด้วยคุณสมบัติอีกอย่างนึงก็คือเมื่อคอรวงเขายาวเมล็ดก็จะเยอะ เนี่ยเราก็เลยแยกออกมานะแยกออกมา เพื่อที่จะมาปลูกทดสอบสายพันธุ์อีก อย่างหนึ่งนะครับวิธีการ คัดพันธุ์โดย การคัดข้าวกล้อง เราก็จะเลือกรวงทีนี้รวงที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรวงที่เราไป ไปเดินหักมานะเลือกหักมาว่าเป็นที่พึงพอใจ นะแล้วก็เอามาคัด ทีนี้เวลาการคัดเราก็จะเลือก เลือกจาก ปลายรวงกลางรวงโคนรวงนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นะครับข้าวเหนียวดำอสิตะคุณสมบัติเด่นก็คือ จะมีสีเข้ม นะสีเข้มสีดำอมม่วงนะครับ นะ แล้วก็แกะ นะครับแกะ ข้าวเปลือกนะครับโดยการแกะเปลือกออก นี่นะครับ นี่คือ ปลายรวง นะ นี่ก็กลางรวงนะครับ นี่ก็ โคนรวงครับ จะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงก็เพราะว่า ระดับน้ำหรือว่าอากาศ ในแต่ละช่วงในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าข้าวจะไม่ได้สุกพร้อมกัน ทั้งรวงนะครับ ข้าวจะสุกจากปลายรวง จากปลายรวงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงโคนรวง ถ้าเกิดว่าน้ำขาดตอนที่ข้าวจะสุกตอนโคนรวงเมล็ดจะลีบ นะไม่ได้จะลีบแล้วก็สีก็จะไม่เข้มแต่ถ้าเกิดว่าอากาศ อากาศหนาว อากาศหนาวมีความเข้มของสีมาก นะมันจะอยู่ช่วงไหนช่วงที่ปลายรวงสุกหรือกลางรวงสุกอย่างนี้ครับมันก็ถึงจะต้องคัด ปลายรวงกลางรวงโคนรวงมันจะไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นลักษณะเด่น เวลาเราไปเพาะไปปลูกก็จะไม่เหมือนกัน เราต้องการข้าวที่มีสีเข้มนะครับ อย่างนี้นะฮะ เอ่อถ้าเกิดว่ามันมีความด่าง ความด่างก็หรือว่า ท้องแตกหรือว่ามีร้าวท้องไข่ปลาซิวพวกนี้ก็จะไม่เอานะต้องคัดออกนะครับ เมล็ดบิดงอ ก็จะใช้ไม่ได้ นะครับ สีจางหรือว่า ตรงตานะครับ มันมันแตกหรือว่ามันยุบ ไม่สมบูรณ์ก็จะก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราคัดในรวงมาแล้วเนี่ยได้เยอะพอสมควรนะครับ เราก็แยกปลายปลายปลายรวงกลางรวงโคนรวงนะครับแยกออกก็เอาไปเพาะ วิธีการเพาะก็เพาะกับแกลบดำ หรือกับทรายก็ได้นะครับเพาะเป็นข้าวเปลือกเนี่ยนะครับ แล้วก็รดน้ำสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขีดขีดแล้วก็ กลบ แล้วก็เอาน้ำเลี้ยงนะครับในกระบะให้งอกพองอกสักพักหนึ่ง ได้ประมาณสักห้าเซนสิบเซนเนี่ยก็ย้ายลงไปไปปลูกในกระถางที่ที่เราเตรียมไว้ ต้องต้องเป็นดินในพื้นที่นาของเรานะไม่ใช่ดินที่เรามาปรุงใหม่ นะไม่ใช่ว่าดินที่ซื้อมาแล้วมาปรุงแต่เป็นดินที่ที่อยู่ในนาของเรานั่นแหละครับเอามา มาเพาะ แล้วก็ดูแลตามธรรมชาตินั่นแหละครับ จน ออกรวงมา แล้วก็ดู ระหว่าง เมล็ดที่อยู่ปลายรวงกลางรวงหรือโคนรวง อันไหนเป็นที่พึงพอใจสำหรับเรา แล้วก็เอาตอนนั้นมาทำพันธุ์ นะครับนี่คือแบบย่อๆสั้นๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันเยอะพอสมควร ในการที่เราจะคัดพันธุ์จาก การเพาะข้าวกล้องนะครับ
นอกจากเรื่องของการทำนา อนุรักษ์พันธุ์ข้าว และการเก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว ยังมีอะไรอีกไหมที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตรแบบกสิกรรมธรรมชาติ
คือเรื่องของการทำข้าวอย่างเดียวเนี่ยมัน มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบนิเวศนะ แปลงทั้งแปลงเราทำนาเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของศัตรูข้าวโรคของข้าวถ้าเกิดว่าเราจัดการระบบนิเวศไม่เหมาะสม พื้นที่โล่งไปเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะแพร่กระจายเรื่องของศัตรูข้าว หรือว่าโรคของข้าวมาตามกระแสตามลมหรือว่าตามการแพร่ระบาดของนาข้างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการปลูกป่า การสร้างป่าหรือเป็นป่ากันชนอะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะช่วยได้โดยที่ว่าเราไม่ได้ ทำนาเพียงอย่างเดียวแบ่งพื้นที่นา ให้เป็นที่ที่ในการอนุรักษ์พันธุ์ข้าว แล้วก็แบ่งให้มันเป็นที่ที่เป็นป่าเป็นป่าอาหารอีกอื่นๆเราไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวเราจะต้องมีกินปลากินเห็ดพวกนี้ถ้าเรามีป่าเราก็จะได้กินเห็ดที่เป็นอาหารแล้วก็มีต้นไม้มีไผ่มีอะไรที่เป็นอาหารพวกนี้ แล้วมีสวนครัว ที่ที่เป็นแหล่งอาหารให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะ มันก็จะทำให้เราเกิดเกิดความ ยั่งยืนขึ้นมานะครับ
คำว่าคนเปลี่ยนโลกสำหรับครูธีหมายถึงอะไรครับ
คนเปลี่ยนโลก ตามแนวคิดของผมนะครับก็คือ ผมเนี่ยมาเปลี่ยนโลกแบบนี้ ผมสร้างในสิ่งที่ผมอยากจะไป และ สร้างในสิ่งที่เราอยากจะอยู่ เราไปที่ตรงไหนเราชอบแบบนั้น เราจะต้องไปอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราสร้างในสิ่งที่เราอยากจะไป และอยากจะอยู่ในที่ที่เดียวกัน คือสร้างป่า สร้างบ้านหรือสร้างอาหารในสิ่งที่เราอยากจะอยู่และเราอยากจะไปอยากจะไปเสพในที่ที่เดียวกัน นั่นแหละครับโลกมันจะเปลี่ยน อย่าไปมองว่าโลกมันกว้างใหญ่แต่จงมองว่าว่าโลกของเรามีแค่นี้เราจะสร้างโลกของเราให้น่าอยู่แบบไหน ในพื้นที่ที่ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าแต่ละคนต่างสร้างต่างทำแบบนี้ ในโลกใบนี้ของเราเนี่ยเล็กๆเนี่ย แต่ละคนต่างสร้างมันก็จะกลายเป็นโลกใหญ่ๆที่ทุกคนชอบแบบนี้เหมือนกัน คือโลกของการอนุรักษ์โลกของการสร้าง ความสีเขียวให้มันเกิดขึ้น สร้างในสิ่งที่เราอยากจะอยู่และอยากจะไป นั่นแหละครับ คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ